สวัสดีครับ ชื่อป่านนะครับ ชื่อจริงว่าวีรสิทธิ์ผู้สุวรรณครับ เริ่มต้นจากการทำวิทยานิพนธ์ก่อนเนาะ การทำ thesis ครับผม เกี่ยวกับงานโคมยี่เป็ง หรือว่างานโคมล้านนาเนาะที่เรารู้จักกันในส่วนของทางภาคเหนือ เราก็จะเอาโคมตัวนี้มาเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์จบครับก่อนคือว่าที่ไปเรียนรู้จากพ่อครูมณฑลครับ เป็นสลาทำโคมบ้านวังหม้อ ก็คือเขารวบรวมตัวอย่างเกี่ยวกับโคมลำปาง เป็นโคมดั้งเดิมตั้งแต่ยุคสมัยคุณตาเขานะครับทำเป็นกิจการส่วนตัว แรงบันดาลใจในการตัดลาย ตอนนั้นที่ช่วงโควิดพอดีมีโปรเจกต์ร่วมกับรุ่นพี่ของผมกองคราฟเนาะชื่อกาดกองคราฟแต่อยู่ที่ถนนคนเดินกาดกองต้า ตอนนั้นทำโปรเจกต์ร่วมกันก็มีพี่ๆทุกร่วมช่วยกันเนาะในการออกแบบก็คือได้ทำงานโคมที่เอาไปขายที่ถนนคนเดิน แล้วก็ได้ทำงานของของฝากต่างๆครับก็ได้แรงบันดาลใจตัวนี้มาทำการต่อยอดมาทำโคมชิ้นงานในรูปแบบของโคมครับโคมส่วนใหญ่ของพี่ที่ทำก็จะเป็นงานไม้ไผ่ซะส่วนใหญ่ครับผมอันนี้ดึงแค่จุดเล็กๆก็คือแค่งานไม้ไผ่ก่อน แต่ก็มีการ matching ต่างๆอย่างเช่นวัสดุต่างๆ เช่นกระดาษสาจากอำเภอบ้านท่าล้อเนาะ แล้วก็เอาของลำปางตัวเนี้ยมาโชว์ได้อีกนะครับโคมม่านเป็นโคมที่เป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ของโคมลำปางนะครับผมว่าพ่อครูเขาเนี่ยเรียนรู้โคมตัวเนี้ยเพราะว่ามันมาจากโคมพม่าอีกทีนึงใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยลำปางเขาก็ เกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพม่าค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการรับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพม่าเข้ามาเนี่ยก็เป็นจุดเป็นจุดดึงดูดของโคมเหมือนกัน สามารถศึกษาเรื่องลวดลายเรื่องการขึ้นโครงต่างๆได้จากตัวโคมเป็นแรงบันดาลใจให้มีอะไรก็ปรึกษาหรือถามอะไรอย่างนี้ได้ในอนาคตพี่อาจจะวางแผนว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ก็ได้ครับแบบว่าให้คนเนี่ยเข้ามาเวิร์กช็อปได้ หรือว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโคมไฟของลำปางเลยนะครับ ก็อาจจะอาจจะฝากไว้ประมาณนี้
นี่ต้องติดตามได้ช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ๋อได้ที่เพจหลักได้เลยครับผมโคมล้านนาในออนไลน์ก็ได้ครับใน Facebook กับ ไอ จี ก็ได้ครับ
ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากจะนำเสนอนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของโคมล้านนา ซึ่งจัดเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีและวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่เรานั้นอยากจะอนุรักษ์ไว้และถ่ายทอดต่อไปให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ค่ะ
โคมล้านนามักถูกนำมาใช้ในหลายเทศกาลและหลายประเพณีที่สำคัญ เช่น เทศกาลยี่เป็ง ประเพณีปล่อยโคมลอย โคมล้านนามักถูกนำมาใช้ในการประดับตกแต่งในเทศกาลยี่เป็ง ส่วนประเพณีปล่อยโคมลอย จะมีการปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกไป และรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาแทน สอง งานบุญต่างๆ ในวัดหรือประเพณีต่างๆ มีการนำโคมลอยและโคมล้านนามาประดับตกแต่ง เพื่อสร้างความสวยงาม และสร้างเอกลักษณ์แก่ท้องถิ่นได้ดี เทศกาลและประเพณีเหล่านี้ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมและแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนได้อีกด้วย